วันนี้ผมก็จะมา บอกเรื่องทำไมผมไม่ได้ทำ EP 4นะครับเนี่ย มันคือผมอัดแล้วแต่มันก็หยุดอัดเองอะครับ เนี่ย เนี่ยผมก็ได้ทำฟาร์มไก่ ฟาร์มข้าวแล้ว ก็เดี๋ยวจะมาเล่น EP 4ใหม่ แบบนี้ไปเลยนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นฟาร์มตกปลาอัตโนมัติเนาะ เดี๋ยวก็มายืนฟาร์มตกปลาก็ได้เนาะนะ เพชรนี่ก็ได้มาจากนี่เนาะเนี่ย ผมลงมาให้ดู นี่ที่ผมขุด แล้วมันก็จะมีเพชรตรงนี้นะครับ มีเพชรตรงนี้ ตรงด้านล่างนี้เลยเนาะ เดี๋ยวผมขอมีไอ้นั่น fortune ก่อน fortune 3ก็ยังดีอะ แล้วผมก็จะมาเล่น EP 4ใหม่เลยนะครับ แบบอย่างนี้แหละ นะครับ EP 4เนาะ ก็น่าจะออกวันพรุ่งนี้เนาะ นะครับ พรุ่งนี้นะครับ เตรียมรอดู EP 4ได้เลย เนี่ยผมก็ได้ฟาร์มนอกรอบไป แล้วผมก็ได้ไปขุด obsidian แล้วผมก็ได้เล่นกับน้องชายผม นี่นะครับ นี่ ประตู Nether ก็นี่ นี่ก็ห้องน้องชายผมเองนะครับ นี่ แล้วก็นี่ก็ห้องน้องสาวผมนะครับ เดี๋ยวไหนๆ ยังไงวันนี้ผมจะมาบอกแค่นี้เนาะ ว่าผมทำอะไรไปแล้วนะครับ ก็จะมีแค่ฟาร์มเท่านั้นแหละครับ ก็เจอ ก็นะครับ ก็ต้องไปแค่นี้แหละครับ เพราะว่าผมก็จะมาบอกกันแค่นี้แหละเนาะ บอกให้รู้นะครับว่าทำไมผมไม่ได้อัด EP 4สักที EP 4ไม่อัดสักทีนะครับ เพราะว่ามันหยุดอัดเองนะครับ ผมก็เลยเล่นนอกรอบนะครับ ก็เลยได้ทำฟาร์มอะไรเยอะแยะแล้วนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวค่อยมาเล่น EP 4ใหม่นะ โอเค EP 4ก็รอดูวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บาย